เนี่ยครับ หาค่ายเลยนะ by Real King นะครับ เฟซที่ Real King นี่นะ อันนี้ก็คือ ปูนในตัวมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ นะ อันนี้คือแบบเนี่ยหาค่าเองเนี่ย นี่นะครับ ไม่มี delay เลยนะ ย้ำว่าไม่มี delay นะ อันนั้นปล่อยส้นตีนมันนะ นี่ครับ ไม่มี delay นะ ใช้ได้ทุกประเทศนะ เองดูพี่ อ๋อ เอ้ย เองดูพี่อะน้อง เองดูนะ เรียบร้อยน้องจบเสีย เอ่อ ทุบไว ซ่อมรถไว ปั๊มยาไว แต่ว่าใส่เกราะไม่น่าจะไวนะ อืม ใช่ เนี่ย ปั๊มยาเนี่ย เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยว อีกที อ้าว อันนี้น่า จะเพิ่งจบเนี่ยครับ อ่ะ ประมาณนี้ ก็คือกด E ก็คือได้ของเลยนะ เนี่ย อ่ะ ไม่มีการตัดด้วย เรียวๆเลยเนี่ย อ่ะ แอดมินเขาจะสงสัยไม่ได้ให้ควายหานี่มันปูนเด้งบ่อยยังวะ <laughs> เฮ้ย มันมีดีเลย์ปะเนี่ย มันจกปูนเนี่ย เฮ้ย อันนี้มัน แต่ว่าปูนเข้าตัวแล้วนะ ไม่มี เรากด X ก็ได้เนี่ย เนี่ย นะครับ ไม่มีดีเลย์นะ อ่ะ กด E เนี่ย เห็นไหม เออ ของแท้แท้หวานะครับ นะครับ ก็กด E ได้เลยชิวๆเลยครับ เราเรียวๆ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ โอเค หาค่าเอง เนี่ย กด E อ่ะ นี่นะ กด E ของค่าตัวปกติ สองร้อยสามสิบ ไปกองหนึ่ง เรียบร้อย สองร้อยสามสิบ อ่ะ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม ปึ๊บ สองร้อยสิบ อ่ะ เพิ่มจริงๆ อ่ะ อันนี้ก็ไม่ได้กด อ่ะ เรียบร้อย สองร้อยสิบ ได้ ได้เกือบทุกประเทศนะ ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ใช้ได้อะ เออ เอาเดี๋ยวปั๊มยาดู เรียบร้อยแล้ว เออ เดี๋ยว อ่า รถ รถใช่ไหม เอ้ย มันจะงงเลย มันจกปูนไม่ได้หรอก มีปูนให้จดป่าวะ ประมาณนี้แล้วกันอ่ะ ประมาณนี้